迫る初夏地獄の軍団。
ครับสวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Kamen Rider Super Climax Hero อีกแล้วนะครับผม ก็อยู่คบกันในแพลตฟอร์มของ PSP ทุกวันอาทิตย์นะผมนะ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่ในโปรเจกต์ Level Up ผมกับตัวของ Kamen Rider Ryuki นั่นเอง เออ ก็ประวัติคร่าวๆผมนะ ก็ตัวของ Kamen Rider Ryuki เนี่ยแปลงร่างโดยคุณคิโดะชินจิผมนะ ก็เป็นเด็กหนุ่มที่เป็นนักข่าวผม ซึ่งบังเอิญเขาได้ทำ ข่าวข่าวเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งไง ซึ่งเราก็ไปเจอเรื่องของตลับการ์ดของผมนะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่มีพวกของมอนสเตอร์ทำสัญญาผมนะ ตัวของคิโดชินจิอ่ะก็เลยโดนมังกรแดงเนี่ยไล่ฟัดไล่เหวี่ยงผมนะ สุดท้ายก็ได้ทำสัญญากันผมนะกลายเป็นคาเมนไรเดอร์ริวคิผม โดยที่คิโดชินจิเนี่ยมีเป้าหมายคือต้องการจะปิดมิเรอร์เวิลด์นะเพื่อไม่ให้โศกนาฏกรรมของไรเดอร์เนี่ยเกิดขึ้นนั่นเองผมก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว สำหรับตัวละครของคาเมนไรเดอร์ริวคิผมนะจุดเด่นก็คือร่างกายที่เป็นสีแดงผมนะ แต่ก่อนหน้านี้นี่ตอนที่ยังไม่ทำสัญญากับมอนสเตอร์เนี่ยจะกลายเป็นสีน้ำเงินผมนะออกออกดำๆหน่อยละกันเออ แล้วก็ใบหน้าของเขาผมนะถือว่าโดดเด่นมากผมมันคล้ายๆกับนักรบสมัยก่อนนะผมนะที่สวมหน้ากากไง แต่ว่าภายในนั้นก็จะมีดวงตาสีแดงเปล่งประกายนะผมนะ ถือว่าค่อนข้างเท่เลยทีผม และเวลาใช้การ์ดผมนะก็จะใช้การ์ดตรงที่หัวมังกรอ่าเครื่องอ่านการ์ดผมนะ ตรงมือข้างซ้ายผมนะ ก็ถือว่า เออแต่สวยงามผมนะตัวนี้ และสำหรับภายในเกมผมนะ เราจะได้เห็นอีกร่างหนึ่งของคาเมนไรเดอร์ริวคิผมนะ ก็คือร่างเซอร์ไวเอง ก็จะเป็นการเพิ่มพลังให้กับร่างของริวคิอีกขั้นหนึ่งผม ก็ในร่างนี้นี่ก็สามารถที่จะใช้อาวุธประเภทดาบได้นะเออก็ถือว่าไม่ธรรมดาก็คือเครื่องเครื่องอ่านการ์ดของเขาเนี่ยจะเปลี่ยนกลายเป็นแบบรูปแบบดาบได้ไงเออถือว่าเท่ครับผม โอเค คู่แรกของผมนะ เราเจอกับคาเมนไรเดอร์โซดาเองผม ก็ถือว่าเปิดมาก็ค่อนข้างที่จะหนักเลยนะ คาเมนไรเดอร์ริวคิผม เด็กหนุ่มทนายผมนะโซดานั่นเอง มา ลาวัน เปิดฉากสวยๆดิอึ๊บเบ้เขาให้หนึ่งที่ คอมโบดาบไปผมเออ เราสามารถเลือกการ์ดโจมตีได้ผมนะ แต่ว่ามันติด Climax Time ไปแล้ว อือปิดฉาก Final เวน แล้วก็คาเมนไรเดอร์ริวคิเนี่ยผมว่ามันมีท่าไม้ตายลูกเตะที่สวยงามผมนะเออเนี่ย คล้ายๆกับเวลาเรากระโดดกระโดดจากน้ำลงมาเออ ถือว่าสวยงามครับผม อืม ผมว่ามันค่อนข้างเท่นะ คือเอาจริงๆเนี่ยดีไซน์การออกแบบเรื่องของขากับเท้าของภาคริวคิเนี่ยเหมือนกันหมดทุกคนเลย <laughs> คู่ที่สองผมนะเราเจอกับคาร์มเรเดอร์คารินนั่นเองผม มา Kamen Rider Ryuki อืมจ็อกเกอร์ผมคิงนั่นเองคาริน
ラウンドワン、ファイト。
โซโตเบโตซอสเออ ใช้ดาบโจมตี เออ ลองแปลงร่างเป็นร่างเซอร์ไวได้ไหม เอื้อเอื้อโดนต่อย เออโดนล้มผมไปตายเถอะ ปล่อยไฟไป เอ้ยอีเค เอ้ยพลังเพลิงโจมตี แค่ไปเข้าเลยนะพลังเพลิงเราเนี่ย เอาไปอีกทีนึง เอ้ย เอาไปอีกทีนึง เฮงชิงฟอร์ม คริสซุป ออกมามังกร shooting stream ยิงมันเออนั่นแหละ เออ นี่คือช็อตช็อตใส่มัน ปึ๊บเป็นดาบแล้ว ดาบเพลิงดาบเพลิงเลือดเดือด <laughs> โจมตีนั่นแหละเออ ใครแบกท้ามผมนะ แต่ว่าฟันเล็กน้อยก่อนเพราะว่ามันตายยากพวกนี้ ชั่วชั่วเออประมาณนี้เลยตายผม โจมตี final attack นี่อย่างเท่ผมมังกรเปลี่ยนรูปร่างใหม่นะ กระโดดขึ้นไปเกาะหลังมังกร พุ่งเข้าไป transform <laughs> มอเตอร์ไซค์ผมนะ motor car แล้วปล่อยเพลิงเข้าไปอีกทีนึงมุมบ้ามมุมบ้าม เป็นไง ถือว่าค่อนข้างเท่นะนี่
ケーオー。ミッションクリアだ。
อืม mission clear
よくやったな。
โอ้โหได้ A ครับผม คู่ที่สามผมนะเราคาเมนไรเดอร์ลูคีกับไนท์เจอกับไฟแล้วก็ไคสารนั่นเองผม เจอกันที่ด่านพระอาทิตย์อัสดง มาพร้อมยัง <laughs> คู่เกย์ในตำนาน มา
俺の邪魔をするなよ。
โอ้โหไฟนี่เป็น Buster Form เลยนะ ให้ตายเถอะ เฮ้ยชิงออกมา อ๋อนี่ใช้การเปลี่ยนเองโบ๊ะโบ๊ะฟันเขาให้ ลองไนท์ก่อนนะผม เออ ฟันเข้าไปสองทีอืมฟันไปทีนึงแล้วเตะ โอ้โหเร็วมาก มา อือหือ คุยซุป เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งสิไคสะใจเย็นๆขอต่อยหน่อย ต่อยเบาอุ๊บอุ๊บอุ๊บสัว มาเร่งพลัง โอเค climax time ต้องไปชาร์จ gauge ใหม่ละ <laughs> เออ โป๊ะเขาให้เออ combo ขนาดนี้ละขอลาชาร์จพลังหน่อยไอ้หนู ไอ้ย่า Buster Form ผม ปิดฉากสวยๆหน่อยดิ มา ปุ๊บ แก้สกิดหนึ่งที ปุ๊บ เออ ลุกขึ้นมานี่แหละ เฮ้ยแย่ละโอ้ได้อยู่ พร้อมยังไหนเออพร้อมแล้วคือคิ เจอนี่หน่อย double Rider Kick อือ อู้อย่างเท่ จริงๆนึกว่าเมื่อกี้ผมน่าจะโดนเคาน์เตอร์นะ แต่ดีหมัดเราสั้นแล้วก็เราถึงก่อนไง มารอบนี้ได้เท่าไหร่เอ่ย โอ้ก็ถือว่าดีนะได้ S อยู่ คู่สุดท้ายผมนะเราเจอกับคาร์เมเดอร์คิกคอปเปอร์ผม แต่เราก็ยังจับคู่กับเอ่อไนท์ผมนะแต่ว่าเราเป็นร่างเซอร์ไวทั้งคู่ <laughs> มา เออ ชิปุงเซอร์ไว พวกแกคือสองพี่น้องเกย์ใช่ไหมเออ <laughs> นี่ที่บอกก็ไม่ต่างจากแกเท่าไหร่หรอกโอ้เขาให้อีกทีนึง ดาบเพิ่งเลือดเดือดเออ เฮ้ยซุป เออได้ออกมาโดนแล้วเดือดคลิกพอดีฮะ ฟันมัน นายบอกขอซอสพลังลมหน่อยโป๊ะเขาให้หนึ่งที อืมเกาะมาแตก เออโซ่ฟันสองที ไงล่ะ บอกเขาให้เออเล่งพลัง เฮ้ยซุป เออมาสองลุมหนึ่ง นี่แหละคาร์บอนไดที่แท้จริง แรงตัว มาละ อึ๊บ ลบไปก่อนลบไปก่อนลบไปก่อน โอเคไนท์ ใจเย็นไนท์มันจะตายแล้วไนท์ เออโอเค มันคอกอัพครับผม อาศัยเวลานี่ชาร์จพลังเลย มันเหลืออีกทีเดียวจะตายแล้วนะปิดฉากสวยๆหน่อยดิ Final Attack พร้อมยังไง เข้ามาเลย <laughs> ขับพร้อมมานานได้เลยคิ Double Rider Kick ร่างสวายเออ เป็นไงล่ะอย่างเท่ เค โอ ไปแล้ว อืม รอบสุดท้ายได้เท่าไหร่เอ่ย โอ้โหได้เยอะเลยนะ เอ๊ะให้อีกพันหนึ่งน่าจะเป็น S นะผม โอเคผมนะเข้าสู่ช่วงของ Level Up สักทีผม ก็วันนี้เราคงยังอยู่ในซีรีส์ของริวคิอีกนะผมนะเพราะว่า Master ของเขาค่อนข้างเยอะผม โอเค สำหรับครั้งนี้ผมนะก็ถึงคราวของคาเมนไรเดอร์ฟาร์มนั่นเองนะ นับว่าเป็นไรเดอร์ผู้หญิงอีกคนนึงผมนะ มา อันนี้โดดเด่นเรื่องของพลังโจมตีปกติใช่ไหมเนี่ยเออ อัพไปก่อนให้มันเต็มยี่สิบ มา เอาอัพไม่ได้เฉย โอเค เมื่อกี้กดแล้วมันกดไม่ออกไงเป็นอะไรไม่รู้ อ่า ต่อ โอเค นี่คือพลังป้องกันนะจ๊ะ แล้วปิดท้ายด้วยถ้าไม่ตาย เอ๊บ โอ้ย จะเต็มละ โอเค เร็วแม็กครับผม แล้วก็อัพ ability ผมนะ แต่ว่าในของเรคิมันดีอย่างนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมี ability แค่สามอย่างเอง ดูซิโอ้โห ลดอย่างอื้อเลย อ่า แบบนี้ดูซิ ลดเรื่องของพลังชีวิตลงผมนะ แต่บวกขั้นไม่ตายสอง ดีไหม เออมันก็ค่อนข้างดีนะ เอาอย่างนี้ล่ะ โอ้โห ลดป้องกันสองผมนะ ผมว่าลด ผมว่าลดไอ้เรื่องของพลังชีวิตลงไปแค่หนึ่งก็พอนะระบบขั้นไม่ตาย แบบนี้น่าจะ work กว่ามั้ง เอาไว้เอาไหม เออ แบบนี้แล้วกัน โอเคผมนะก็จบแล้วผมนะสำหรับโปรเจกต์ Level Up ไปกับ Kamen Rider Ryuki ผมเป็นยังไง หลายคนอาจชื่นชอบผมนะ เพราะว่าตัวละครคาเมนไรเดอร์ริวคินี่ผมว่าดีไซน์ของเขาก็แปลกใหม่ผมนะ อีกอย่างนึงก็คือท่าไม้ตายของเขาเนี่ยผมบอกเลยครับว่ามันเท่จริงๆอ่าต้องบอกครับว่าเฉพาะร่างแรกนะร่างสองผมไม่ค่อยเท่าไหร่อะร่างของเซอร์ไวอะแต่ว่าร่างริวคิปกติเนี่ยถือว่ามันเท่ผม โอเคสำหรับวันนี้ก็คงไม่จะฝากผมนะก็ขอบคุณที่ติดตามชม เจอกันใหม่ครั้งต่อไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ <laughs> ต่อไปนี่ก็คือคาเมนไรเดอร์ไนท์สินะเออ
Right now, body song, making the pain, body loud, tell me you feel your rhythm, forget that song, rhythm, to